ตอนนี้คือ หกพัน คนค่ะ เด็กในระบบ
คือด้วยรูปแบบคอร์สเรียนตอนนี้มันมันเป็นรูปแบบที่เราเหมือนแบบเราจะมีชั่วโมงเรียนว่าคอร์สนี้ต้องเรียนกี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นตอนสมัครเรียนครั้งแรกเนี่ยเราจะมีสมุด check box เหมือนเช็คตารางเข้าเรียนแล้วว่าแบบคอร์สเนี่ยจะควรจะจบประมาณกี่เดือนแล้วเราก็จะวางแผนกันตั้งแต่แรกโทรคุยว่าแบบเออควรจะเรียนประมาณวันละเท่านี้นะเรียนวันนี้วันนี้นะก็แล้วแต่ระดับชั้นของเขาด้วยเราก็ต้องแนะนำไปตามความเหมาะสมของน้องแล้วก็ไม่มีการ follow ทุกสัปดาห์ค่ะว่าแบบอ่ะอาทิตย์ที่แล้วเรียนอะไรไปอ่ะส่งให้ครูดูหน่อยถ่ายรูปส่งเข้ามาอะไรประมาณนี้ถ้าใครที่แบบเอ๊ะไม่ส่งความคืบหน้ามาสักพักแล้วก็จะเริ่มสงสัยว่าเข้าเรียนหรือเปล่าเข้าไปเช็คระบบหลังบ้านอะไรเงี้ยก็จะมีทีมพี่ๆคอยคอยโทรตามหรือไม่ก็แชทถามคุณแม่ว่าแบบน้องเป็นอะไรติดตรงไหนไหมคุณครูไม่เห็นเข้าเรียนสักพักนึงแล้วนะคะอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าสมัครเรียนไปเหมือนออนไลน์ทั่วไปเนี่ยมันมันเปอร์เซ็นต์การเรียนจบคอร์สมันมันต่ำมากแล้วสุดท้ายจะบอกว่าเขาจะเก่งขึ้นได้ยังไงถ้าถ้าเขาไม่ได้เรียน